นี่คือผมอยู่แบบดีๆไม่ได้ใช่ไหม อยากให้ต้องทำคลิปประจาน ใน EP สองอะนะ ยังไม่หยุดอีก ไอ้ช่องกูสวยนะมึงพวกมึงนะควร มึงควรหยุด มึงหยุด มึงหยุดด่าคนอื่นได้แล้ว เดี๋ยวมึงไปสร้างเวรสร้างกรรมให้คนอื่นเขา แล้วเขาตายเขาก็มาอาฆาตมึง กูก็เหมือนกัน กูเป็นมึง กูเป็นหนึ่งในพวกที่ถูกมึงด่า และกวนตีน และกูก็จะต้องไปปรึกษากับคนใน YouTube คนใน Discord กัน มึงไม่คิดบ้างเลยเหรอไอ้ช่องกูสวยนะ มึงไปด่าช่องในเกมรายการตะวันออกเฉียงแล้ว มึงยังจะมาเละมึงยังจะมายุ่งกับกูอีก มึงจะหยุด มึงหยุดทุกทีได้ไหม มึงหยุดไปด่าคนอื่นที ถ้ามึงยังไม่หยุด มึงเตรียมตัวตายแล้ว มึงเตรียมตัวได้เลย กูจะกวนตีนมึงบ้าง ให้มึงโมโหสักที กูจะกวนตีนมึงบ้างให้มึงหยุดสักที ถ้ามึงยังไม่หยุด เดี๋ยวกูให้คนเดี๋ยวกูให้คนที่เคยโดนด่าไปกวนตีนมึง ไปกวนตีนในคลิปมึง แล้วมึงเนี่ยไปก๊อปวิดีโอคนอื่น มึงไม่รู้สึกแย่บ้างเลยเหรอ ถ้ากูอยากจะก๊อปเนี่ย กูต้องขออนุญาตคนอื่นก่อน แต่กูขอแล้ว กูขออนุญาตมาคนอื่นแล้วแล้ว ถ้ากูอยากจะถ่ายวิดีโอลงในช่องตัวเอง กูก็ต้องขออนุญาตก่อน ถ้ามึงไม่ขออนุญาตมึงตาย หรือมึงทำเขาคนอื่นมา มึงเขาคนอื่นมาเนี่ย เจ้าของวิดีโอมึงมาด่าแน่นอนเจ้าของวิดีโอมาด่ามึงแน่ กูก็เหมือนกัน ถ้ามึงก๊อปวิดีโอกูมึงตายแน่ ถ้ามึงไม่ขออนุญาตกูถ้ากูบอกไม่ช่องกูบอกมามึงไม่ต้อง ถ้ากูบอกไม่ได้ ถ้ากูบอกได้ก็เอาไป แต่ถ้ากูบอกไม่ มึงก็ไม่ต้องเลย มึงก็ไม่ต้องใช้เลยวิดีโอกูนะ ถ้ามึงรู้สึก ถ้ามึงรู้สึกผิดบ้างไหม เมื่อเวลาคนเมื่อเวลามึงทำให้คนอื่นรู้สึกแย่ กูก็มึงก็ทำให้กูรู้สึกแย่เหมือนกัน โอเค มีเรื่องที่จะพูดมีแค่นี้ ขอให้ช่องกูสวยไปปรับตัวด้วย บาย ไปละ